มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชายอินเดียป่วยเป็นโรคหายาก ปลุกไม่ยอมตื่นนอนครั้งละ 25 วัน ข่าวดังกล่าวนะคะ ตกเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ในประเทศอินเดียนะคะ เมื่อชายคนหนึ่งวัย 42 ปีที่มีอาการป่วยแปลกประหลาดนะคะ ซึ่งทำให้เขาต้องนอนหลับถึง 300 วันต่อปีค่ะ พักฮารัม ชายชาวอินเดียในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เขาเองนะคะป่วยเป็นโรคภาวะผิดปกติเกี่ยวกับการนอนหลับที่หายากมาก เป็นเหตุให้เขาต้องนอนหลับนานถึง 25 วันติดต่อกันค่ะ ย้อนกลับไปนะคะเมื่อ 23 ปีที่แล้ว นายพักฮารัมนะคะ ถูกพบว่าป่วยเป็นโรคดังกล่าวครั้งแรก เนื่องจากเขาเองนอนหลับนานถึงครั้งละ 15 ชั่วโมง หลังจากนั้นอาการของเขาก็แย่ลงเรื่อยๆ จนกระทั่งในปี 2015 นะคะ นายพักฮารัมจะนอนถึงครั้งละ 7-8 วัน จนในที่สุดนะคะ เขาสามารถนอนหลับติดต่อกันได้มากถึง 25 วัน และในปีล่าสุดที่ผ่านมานะคะ นายพักฮารัมเองใช้เวลานอนไปถึง 300 วันต่อปีค่ะ เขาถูกชาวบ้านตั้งฉายาให้ว่า กุมภกัน ยักษ์ในเรื่องของรามเกียรติ์นะคะ ซึ่งเป็นน้องชายของทศกัณฐ์ โดยกุมภกันได้เคยขอพรพระพรหมให้ตนเองมีสภาพคล้ายพระวิษณุก็คือ นอนหลับอยู่เป็นเวลานาน แล้วจะตื่นมาเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น เพื่อมารับรู้ความเป็นไปของโลก หลังจากนั้นก็จะกลับไปหลับอยู่เช่นเดิมค่ะ ภรรยาของนายพักฮารัมนะคะเล่าว่าพักหลังมานี้นะคะ สามีเองมักจะตื่นขึ้นมาในวันอาทิตย์หลังจากหลับลึกไปถึง 12 วัน และสิ่งแรกที่เขาทำก็คือ เปิดร้านค้า แต่ทว่าเราเองไม่สามารถรู้ได้ว่าเมื่อไหร่เขาจะเผลอหลับไปอีกค่ะ โรคที่นายพักฮารัมเป็นอย่างนี้นะคะ ยังไม่มียารักษา แม้ว่าเขาเองพยายามรักษาแล้วก็ฝืนตัวเองมาตลอด แต่ก็มักมีผลข้างเคียงหลายอย่าง เช่น ปวดหัวอย่างรุนแรงอ่อนเพลีย อย่างไรก็ตามเขาและครอบครัวของเขาก็ยังอยู่ด้วยความหวัง ว่าเขาจะยังกลับมานอนเป็นปกติได้สักทีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ